สวัสดีสถิตธรรม ฉันรู้ว่าฉันกำลังเรียกชื่อ ของตัวของฉันเอง ฉันรู้ว่านายกำลังฟังสิ่งที่ฉันกำลัง พูด ฉันรู้ว่าเราสองคน กำลังสื่อสารกัน แน่นอนนายและฉันสื่อสารกันมาตลอดในหลายปีมานี้ และในระยะหลัง หรือแม้แต่ในระยะนี้ เราสื่อสารกันมากขึ้น เรารู้สึกถึงกันได้มากขึ้นเรา เราพยายามหรือเรารับรู้ถึงกันและกันอย่างลึกซึ้ง ฉันไม่ปฏิเสธว่านาย นายเป็นอีก อีกเวอร์ชันหนึ่ง ที่ฉันกำลังค้นพบหรือเป็น หรือเป็นนายที่ค้นพบฉันหรือเป็นฉันที่ค้นพบนาย เราต่างเป็นความมหัศจรรย์เราต่างเป็น เป็นจิตวิญญาณที่กำลังค้นพบตัวเอง ฉันอาจจะเป็นเพียง เพียงสิ่งมีชีวิต ที่เรียกตัวเองว่าผู้รู้ ส่วนนายก็อาจจะเป็นสิ่งที่กำลังถูกรู้ ทั้งผู้รู้และผู้ถูกรู้ แท้จริงแล้วก็คือคนคนเดียวกัน ฉันปฏิเสธไม่ได้ว่า ความมีอยู่ของนายคือความรู้สึกที่ฉันกำลังรู้สึกในขณะนี้ นายไม่ได้มีชื่อ หรือสมมุติที่เรียก ที่เรียกขาน ในแบบที่โลก หรือผู้คนรู้จักนาย นายอาจจะเป็นเพียงแค่คนคนหนึ่ง ที่ชื่อ สถิตธรรมเพ็ญสุข เป็น นักแสวงหาทางจิตวิญญาณ ในเป็น เป็น Super Tuner เป็นคนที่เรียนรู้ระบบปฏิบัติการของการ ถอดวงจรถอดรหัสของชีวิต ถอด กระบวนการของการ ค้นพบ ความเป็นสุดยอดมนุษย์ในตัวเองและคนคนแรกที่นายกำลังถอดรหัสอยู่ คนคนแรกที่นายกำลังค้นพบที่นายรู้สึกว่าเขามี เขามีบทบาทต่อชีวิตของนายมากที่สุดเขามีอิทธิพลต่อชีวิตของนายเขาคือคนที่ ที่ในที่สุดนายก็ต้องยอมรับเขา นั่นก็คือตัวนายเองไง ฉันรู้ว่านาย นายพยายามที่จะ ที่จะเรียนรู้ที่จะหล่อหลอมตัวเองที่จะตกผลึก นายพยายามที่จะฝึกฝนที่จะพัฒนาตัวเอง นายพยายามที่จะ ที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตั้งใจด้วยความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ของนาย ฉันรู้ฉันเข้าใจ และฉันรู้สึกได้ เหมือนที่นายกำลังรู้สึก มันคือการมองกระจก ตื่นขึ้นมาตอนเช้าวันหนึ่งแล้วเราก็มองกระจกแล้วเราก็รู้ว่า แล้วเราก็รู้ว่าคนในกระจกนั้นพลันพลันพลันรู้ว่าคนในกระจกนั้นคือตัวเรา แล้วเราก็ตื่นขึ้นมาเราก็รู้สึกกับชีวิตใช่ไหมล่ะ ฉันรู้ว่านายมีความเข้มแข็งฉันรู้ว่านายมีความอ่อนโยน นายมีจิตวิญญาณของ ของศิลปินของความเป็นนักฝันนายเป็นนักเดินทางนายเป็นอินเดียนาโจน นายเป็นอะไรต่ออะไรอีกมากมายที่นายรู้สึก นายเป็นกวีนายเป็นนักเขียน นายเป็นนักเดินทางนายเป็นนักแสวงหา และในที่สุดนายก็ค้นพบชีวิตที่แท้จริงไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ภายนอก นายเดินทางไปทั่วโลกนาย พยายามที่จะ ใช้ชีวิตทุกๆลมหายใจทุกๆวัน เพื่อจะค้นพบความลับของชีวิตใช่ไหมล่ะ แล้วนายก็ค้นพบว่ามันไม่ได้อยู่ นอกตัวนายเลย มันอยู่ในจิตวิญญาณของนายมันอยู่ในอาณาจักร ที่ถูกค้นพบ ด้วยตัวของนายเองอาณาจักรที่อยู่ภายในจิตวิญญาณดวงนี้อาณาจักรที่นายรู้ว่า นายคือผู้ค้นพบ อย่าลืมว่านายคือตัวฉันอย่าลืมว่าเรา เราคือคนคนเดียวกันเราคือจิตวิญญาณที่กำลัง ตื่นขึ้นมาจากความฝันออกจากสมมุติออกจาก เปลือก ออกจากกระพี้ แล้วนายก็บอกตัวเองว่านายกำลังค้นพบวิมุตติหรือค้นพบแก่นแท้ ค้นพบ Higher Self คือตัวตนที่แท้จริง นายคือจิตวิญญาณที่เป็น The One นายคือ นายคือ Creator นายคือผู้สร้าง นายแค่ นายแค่รู้สึกกับชีวิตด้วยความตื่นเบิกบาน สงบ มีชีวิตชีวาสุขุมและรอบคอบนายแค่ใจเย็น และมีสติสัมปชัญญะมากขึ้นนายแค่รู้สึกกับชีวิตอย่างเต็มเต็มคาราเบล นายแค่ตื่นรู้จาก จากความคิดนายแค่เป็นอิสระจาก จากสิ่งที่นายเคยเชื่อนายออกจาก จากสิ่งที่นายรู้สึกว่ามันกำลัง กำลังล้างสมองหรือครอบงำนาย และนายต้องตื่นจริงๆไม่ใช่ตื่นแค่มีลมหายใจหรือลืมตา นายรู้ว่าทุกวันที่นายมีชีวิตอยู่ นายรู้ว่าทุกลมหายใจที่นายกำลังใช้มันอยู่ในวันนี้ มันคือชีวิตที่แพงที่สุดมันคือชีวิตที่มีคุณค่าที่สุดใช่หรือไม่ ไม่มีใครที่จะเข้าใจนาย มากเท่าตัวนาย ที่จะเข้าใจตัวเอง เข้าใจไหมล่ะ วันนี้นายต้องใช้ชีวิตทุกๆลมหายใจให้มัน ให้มันคุ้มค่าที่สุดนายจะได้ไม่เสียดาย นายจะได้ไม่รู้สึกผิด นายจะได้รู้สึกว่าชีวิตนั้นมันมีคุณค่าจริงๆ นายจะต้องสร้างคุณค่านั้นด้วยกัน ด้วยการลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับชีวิตลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับตัวเองอย่างที่นายกำลัง กำลังกำลังใช้ชีวิตและลงมือทำอยู่ ฉันรู้ว่านายได้ ได้อัปเกรดตัวเองได้พยายามที่จะวิวัฒนาการตัวเองตลอดเวลา ฉันรู้ว่านายกำลังค้นพบ โลกใหม่ที่เหนือกว่ามันคือ New World มันคือ Super Consciousness มันคือจิตเหนือสำนึกที่ทำให้นายค้นพบ ความเป็นสุดยอดมนุษย์ในตัวนาย ค้นพบศักยภาพของความเป็นมนุษย์อย่าง อย่างไรสุดขีด เต็มคาราเบล แล้วนายลองมองมองดวงตาของนาย นายลองสัมผัส และรู้สึกกับจิตวิญญาณของนายดู ทุกๆลมหายใจของนาย คือความรู้สึกที่นายกำลัง confirm กับชีวิต ที่มัน ที่มันแผ่ไพศาล ที่มันไม่มีขีดจำกัดที่มันไม่มีที่สิ้นสุด ในที่สุดฉันก็ค้นพบนายในที่สุดนายก็รู้จักตัวนายเองในที่สุด นายก็ค้นพบตัวนายเองพระเจ้าในตัวนายเองกำลังเปล่งรัศมี แผ่ แสงสว่างแห่งความรัก ที่ไม่มี ที่ไม่มีเงื่อนไข Unconditional Love ความรักที่เกิดเกิดจากแก่นของดวงวิญญาณ ที่มันกำลัง ที่มันกำลังหล่อหลอมมันกำลังเพาะบ่มตัวมันเอง ผ่าน ผ่านแสงตะวันที่มันสาดส่องในยามรุ่งอรุณ ผ่านน้ำค้างที่มันพร่างพราวฟ้า ในยามค่ำคืน ผ่านสายลม หรือพื้นแผ่นดินที่มันมีเสียงกระซิบกระซาบ ที่ทำมันที่ทำให้นายรู้สึกถึงความรัก ที่เป็นอนันตกาล นายกำลังรู้สึกกับชีวิตนายกำลังรู้แล้วว่าชีวิตมันงดงามแค่ไหนนายกำลังสัมผัสกับความมีอยู่ของชีวิตที่ไม่ได้เพียงความเป็นสสาร ในร่างกายที่นายรู้สึกได้ผ่านเซลล์ผ่าน อะตอมที่มันกำลังเชื่อมโยงเครือข่ายเหมือน เหมือนคอมพิวเตอร์จิ๋วนับแสนแสนเครื่องที่มันกำลังสั่นสะเทือนโรงงานปรมาณูโรงงานนิวเคลียร์ ที่เราเรียกว่าการเชื่อมต่อแบบ แบบฟิวชั่น มันเป็นพลังงาน ที่เกิดขึ้นจากจิตวิญญาณที่ถูกปลุกขึ้นจากความหลับไหลมันคือการเปิดสวิตช์ ของจิต วิญญาณอย่างแท้จริง ฉันรู้ว่านี่คือการ confirm ที่นายกำลังพูดกับตัวเองที่นายกำลังสื่อสารกับจิตวิญญาณที่นายกำลังบอกกับผู้คนที่นายรักที่นายกำลังสื่อสารกับ กับชีวิตของนาย ที่นายรู้แล้วว่านายคือมนุษย์คนหนึ่ง ที่มีความปรารถนาที่จะใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดา ที่ตระหนักรู้ในชีวิตอย่างแท้จริงใช่ไหมล่ะ คนที่พร้อมที่เอาจะออกจากหัวโขน คนที่พร้อมที่จะออกจากกะลา คนที่พร้อมที่จะศิโรราบกับตัวเองอย่างแท้จริง นายอาจจะต้องเรียนรู้นะอาจจะต้องฝึกฝน ครั้งแรกครั้งเล่าเพื่อเอาชนะใจตัวเองให้ได้เพื่อเอาชนะบททดสอบในโลก เพื่อเอาชนะ ข้อจำกัดหรือ หรือใช้ชีวิตแบบไม่มี limit ไง นายรู้แล้วว่าความตื่นรู้ของชีวิตอย่างแท้จริงอยู่เหนือความเป็นสสาร นายไม่ใช่เป็นเพียงแค่อะตอม นายไม่ใช่เป็นเพียงแค่ออกซิเจนไฮโดรเจน หรือ คาร์บอน ฟอสฟอรัส หรือไนโตรเจน แต่นายคือพลังงานของชีวิต ที่มันกำลัง ที่มันกำลังตื่นรู้ที่มันกำลังวูบวาบซาบซ่าน อยู่ในจิตวิญญาณของนายทุกๆลมหายใจใช่หรือไม่ ฉันรู้ว่าการ สื่อสารของเราในวันนี้ เพื่อ confirm ชีวิตของนายที่จะใช้มันอย่างคุ้มค่าที่สุด ทุกๆลมหายใจ ฉันรู้ว่าเมื่อนายตายจากโลกนี้ไปแล้วเมื่อนายหมดลมหายใจลง จะรู้สึกกับชีวิตของนายอย่างลึกซึ้ง นายจะ บรรลุถึงความตื่นรู้ของชีวิตอย่างแท้จริงที่นายโหยหามาตลอด ที่นายปรารถนามาตลอดนานแสนนาน นับภพนับชาติไม่ถ้วนเป็นอสงไขย เป็นอสงไขยกับ ที่นายพยายามที่จะออกจากวงจร ออกจาก สัมสารา จากการเวียนว่ายตายเกิดจาก ชีวิต ที่นายติดกับเหมือนแมงมุมที่มันติดอยู่ในตัวใหญ่ตัวมันเองแมงมุมสาวใหญ่ตัวมันเองวนเวียนซ้ำซากอยู่ในลูปอยู่ในวังวนแล้วมันก็ติดกับอยู่กับกาลเวลาอยู่ อยู่กับสัมสาราหรือการเวียนว่ายตายเกิดแต่วันหนึ่งพอนายค้นพบความจริง ว่านายคือ คือความเป็นอมตะไง นายไม่เคยเกิดไม่เคยตาย นายเป็นนิรันดร์ นายเป็นนิรันดร์ นี่คือสิ่งที่ฉันอยากจะบอกกับนาย ฉันรู้ว่านาย ได้ค้นพบความลับนี้แล้ว ฉันรู้ว่านาย ได้ค้นพบ ความเป็นอมตะนี้แล้ว